ผู้จัดการส่อไม่ปลื้ม จ้าว ซินตง แชมป์สนุกเกอร์โลกเปิดใจสื่อหลังโกยเงิน ยี่สิบสอง ล้าน กลายเป็นที่จับตามองทันทีสำหรับจ้าว ซินตงนักสอยคิวจากประเทศจีน ที่สร้างประวัติศาสตร์กลายเป็นชาวเอเชียคนแรกที่หยิบแชมป์สนุกเกอร์โลก สองพันยี่สิบห้า มาครองได้สำเร็จ โดยแม่นคิวแดนมังกรวัย ยี่สิบแปด ปีสร้างเรื่องเหลือเชื่อเมื่อลงเล่นในฐานะมือสมัครเล่นก่อนกรุยทางตั้งแต่รอบคัดเลือกจนก้าวเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศมาพบกับมาร์คเจวิลเลียมอดีตแชมป์โลก สาม สมัย ชาวเวลส์ สิบแปดถึงสิบสอง เฟรมที่ที่ครูซิเบิลเธียเตอร์เมืองเชฟฟิลด์ประเทศอังกฤษ พร้อมกันนี้ยังได้รับเงินรางวัล ห้าแสน ปอนด์ ประมาณ ยี่สิบสอง ล้านบาท มาครอง ซึ่งถือเป็นเงินรางวัลที่มากที่สุดในชีวิตของเจ้าตัวงานนี้หลายฝ่ายจับตาว่าแชมป์โลกชาวจีนจะนำเงินรางวัลไปใช้ซื้ออะไร ล่าสุดจ้าว ซินตงเปิดใจกับเซาท์ไชน่ามอร์นิ่งสื่อดังบ้านเกิดว่า ผมยังไม่แน่ใจว่าจะเอาเงินรางวัลไปซื้ออะไร แต่ผมชอบนาฬิกานะไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนก็ตาม แน่นอนการลงทุนกับนาฬิกาข้อมืออาจเป็นการลงทุนสมัยใหม่ แต่วิกตอเรียซือผู้จัดการส่วนตัวของแม่นคิวก็ได้ออกมาปรามว่า ปล่อยให้เขาสนุกกับเงินรางวัลแต่ถ้าเขาสนุกกับมันมากเกินไป ฉันจะตำหนิเขา เขาเป็นแชมป์โลกคนแรกของเอเชียและนั่นเป็นเรื่องใหญ่มาก แต่หน้าที่ของฉันคือการที่ทำให้แน่ใจว่าเขาจะไม่หลงทางไปจากเส้นทางกีฬาอาชีพ ผู้จัดการสาวเปิดใจ